ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Drive a life By PK ของเรานะคะ ก็เดินทางมาถึงเข้าสู่วันที่ 6 แล้วก็ที่ 7 นะคะ จุดหมายปลายทางของเรา ในวันนี้นะคะ ก็เราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านผาฮี้ค่ะ พูดถึงวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านผาฮี้นะคะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่น เพราะว่าอยู่บนภูเขา บนยอดดอยที่สูง โดยโอบล้อมไปด้วยทิวเขาที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีรูปร่างที่แปลกตา แล้วก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็ที่พักอะค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิวข้างหน้านะคะ เป็นภูเขา แล้วก็จะมีมุมนั่งเล่นชมวิว เหมาะสำหรับพักผ่อนสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยอะค่ะ ดอยผาฮี้นี่นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ หมู่บ้านผาฮี้นะคะ เป็นหมู่บ้าน ของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาอะค่ะ เผ่าอาข่า เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะ
นี่คืออาหารมื้อค่ำเรานะคะ ที่ดอยผาฮี้ค่ะ ซึ่งเรามาถึงก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็ทำกันแบบนี้ <laughs> มีอะไรก็ขนลงมา ค่ะและนี่คือบ้านสวนผาฮี้นะคะ จุดบริการกางเต็นท์นะคะ ซึ่งนี่เลยเรามองจาก ที่เรากางเต็นท์นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ดาวบนดินเลยค่ะ ยามค่ำคืนค่ะ และนี่เราก็ กำลัง ทานข้าวกันค่ะ นี่เลย นี่เราก็กำลังทานข้าวกันนะคะ นี่นะคะ วิวอาหารมื้อค่ำของเราค่ะ นี่เลย
ส่วนมากที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นเพาะปลูกกาแฟนะคะ ซึ่งเป็น แหล่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยของเราก็ว่าได้อะค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการทำบ้านพักแบบโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟให้นักท่องเที่ยวมานั่งชิลๆกันนะคะ ซึ่งร้านกาแฟแล้วก็โฮมสเตย์นี้นะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวบนผาฮี้ได้อะค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่บ้านสวนผาฮี้ค่ะ ที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนเช้าก็เราก็ กำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ นี่เลยค่ะ คือวิวบรรยากาศตอนเช้าของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ก็บริเวณหน้าเต็นท์ค่ะ เราก็นั่งชิลๆสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะตอนนี้ หลังจากที่เมื่อเช้า เช้าก็มีหมอกมาให้สัมผัสกันเยอะเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของเราวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ จะดริปกาแฟกันค่ะ มือใหม่ในการดริป <laughs> มือใหม่ในการทำดริป
หมุนได้เลย
นี่ ดูดิ ตาก็จะมองไม่เห็น
ลด รอบนี้ก่อน
รอบๆข้างบนใช่ไหม
เราข้างบนก่อน เราข้างบนสูงๆนะครับยกอันนั้นขึ้นสูงๆยกกลางสูงๆ
ครั้งแรกมันจะได้ยังไง มันจะเป็นยังไงเนี่ย รสชาติ
ความมหัศจรรย์ของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนนะคะ เราก็สามารถมองเห็นเป็นภูเขาทิวเขาตัดกับท้องฟ้านะคะ สม กับเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาอย่างแท้จริงเลยอะค่ะ
นี่บรรยากาศดริปกาแฟตอนเช้าบริเวณหน้าเต็นท์เราเลยนะคะเนี่ย ที่บ้านสวนผาฮีค่ะ นี่ค่ะ ที่ดอยผาฮีค่ะ ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัด เชียงราย นี่เลย หมอก ข้างหน้าเรา นี่เรา
ควันมันก็จะขึ้น
นี
เห็นไหมยก่สูงอีกหน่อยก็ได้
และที่สำคัญก็คือวิวธรรมชาติของที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆเลยอะค่ะ ก็จะเป็นสถานที่ความทรงจำสุดพิเศษนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนที่ได้มาในช่วงเวลาแห่งความสุขแห่งนี้นะคะ ที่บ้านผาฮี้กันนะคะ
นี่คือบรรยากาศร้านกาแฟนะคะ ที่บ้านสวนผาฮีค่ะนี่เลยค่ะ
โดยรวมแล้วนะคะ หมู่บ้านผาฮี้แห่งนี้นะคะ ก็จะมีความ งดงามทางด้านวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในความงดงามของธรรมชาตินะคะ
ค่ะและนี่คือบรรยากาศที่เรานั่งดริปกาแฟกันตอนเช้านะคะ จุดนี้ก็คือบ้านสวนผาฮีค่ะ ที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็ บรรยากาศตอนสายๆนะคะ นั่งดริปกาแฟกันอากาศเย็นสบายดีค่ะแล้วตอนนี้เราก็กำลังบดกาแฟกันอยู่นะคะซึ่งเราจะดริปกาแฟกันค่ะ บดเมล็ดกาแฟ แต่กว่าจะได้แต่ละ <laughs> ตั้งนานแล้วมันไม่ยอมลดลงไปเลยเนี่ย ตอนเช้านะคะ ก็ไม่ได้เช้าตอนสายแล้วแหละ นี่เรามานั่งดริปกาแฟกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง บดกาแฟก่อนนะบดเมล็ดกาแฟก่อน เพื่อที่จะดริปกัน
เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะ ที่จะเงียบสงบ แต่ก็สร้าง ความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
บดเมล็ดกาแฟดูปวดแขนนะ บดเมล็ดกาแฟ
โดยเอกลักษณ์ของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านนี่คือแทบจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเลยอะค่ะ ก็จะมีการปรับตัวเพียงเล็กน้อยอะค่ะ เพื่อ รองรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับว่าสูญเสียตัวตนของเขาก็ว่าได้เลยอะค่ะ
มานี่มานี่ก่อน
เลยค่ะน้องแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเข็มนะคะ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านผาฮี้ค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของบ้านสวนผาฮี้โฮมสเตย์ค่ะ แล้วก็จุดกางเต็นท์บ้านสวนผาฮี้โฮมสเตย์ค่ะ
ค่ะที่นี่ถ้าเราเอาเต็นท์มาเองจะราคา เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้ค่ะ ราคา 300 บาทค่ะ ค่ากางต่อหนึ่งเต็นท์
ค่ากางต่อหนึ่งเต็นท์ก็จะราคา300แล้วถ้า ที่ รีสอร์ทนี้ก็จะมีแบบเต็นท์ให้บริการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรามีบริการเต็นท์ของเราด้วย ถ้าใครที่ไม่มีเต็นท์มาเราก็มีให้ค่ะ
อ่าฮะ
มีให้เช่า
ราคา
ราคา 450 บาทค่ะ ค่าเช่าเต็นท์
ค่าเช่าเต็นท์มี 450
บวกสถานที่
บวกสถานที่
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีอะไรมาเลยพวกเครื่องนอนก็จะมีบริการค่ะ ก็จะราคาสูงขึ้นก็คือ 600 บาทต่อเต็นท์
600 บาทต่อเต็นท์แล้วถ้าแบบรวมไปเสร็จทั้งดริปกาแฟทั้งอาหารเช้านี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
รวมทุกอย่าง 750 บาทค่ะ ต่อเต็นท์พักได้2คน
750 บาทพักได้2ท่านนะคะแล้วก็สามารถแวะมาที่นี่ได้ที่บ้านสวนผาฮีโฮมสเตย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
บริการ โอเคเลยค่ะ อย่าลืมแวะกันมานะคะ ถ้ามาผาฮีแนะนำเลยค่ะ ที่นี่เลยค่ะ บ้านสวนผาฮีโฮมสเตย์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จากเราดริปกาแฟกันเสร็จนะคะ แล้วก็นี่คือกาแฟช็อตสุดท้ายของที่นี่นะคะ ที่บ้านสวนผาฮีโฮมสเตย์ค่ะ แล้วก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยเนี่ยค่ะ กาแฟช็อตนี้ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่ Drive a life By PK ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
การเดินทางของเรา ในครั้งต่อไปนะคะ ในระยะ 3,165 กิโลเมตร 15 วันสู่ภาคเหนือของประเทศไทยเรา เราจะเดินทางไปที่ไหน โปรดกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่ Drive a life By PK ขอบคุณมากค่ะ